สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวของโครงการ Space Innopolis จากวังจันทร์วัลเลย์นะครับ ซึ่งสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของประเทศไทยนะครับ ที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ สำหรับโครงการ Space Innopolis นะครับ เป็นโครงการนวัตกรรมด้านการบินและอวกาศที่ตั้งอยู่บน Innovation Zone ของโครงการวังจันทร์วัลเลย์ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 เมืองนวัตกรรมที่อยู่ในแผนการพัฒนาของ EECI โดย Space Innopolis ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์แก่อุตสาหกรรมการบินและอวกาศ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือว่า New S Curve ของภาครัฐ ที่จะมุ่งมั่นพัฒนาอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ รวมถึงอากาศยานไร้คนขับ รวมไปถึงการซ่อมบำรุงอากาศยานให้เป็นอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนประเทศไทยในอนาคต โดยอุตสาหกรรมการบินและอวกาศจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกได้แก่ กลุ่มขนส่งการบิน การผลิตชิ้นส่วนและซ่อมบำรุงอากาศยาน และกลุ่มที่ 2 ได้แก่ กลุ่มอุตสาหกรรมด้านอวกาศ ซึ่งสำหรับการทำวิจัยของ Space Innopolis มีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งได้แก่การวิจัยที่เห็นผลในระยะสั้นหรือว่า Quick Win Research ซึ่งจะเป็นงานวิจัยที่เกิดจากการพัฒนาต่อยอดจากเทคโนโลยีที่มีอยู่เดิม เช่นการวิจัยใช้ข้อมูลตำแหน่งจากดาวเทียมระบุตำแหน่ง GNSS มาใช้ประกอบการทำการเกษตรความแม่นยำสูง งานก่อสร้างความแม่นยำสูง การใช้งานวิจัยใช้งานแบบ Dual Use กับทางทหาร การพัฒนาระบบจัดการจราจรทางอากาศ การสร้างแผนที่ความละเอียดสูงสำหรับการขนส่งสมัยใหม่ รวมถึงการเฝ้าติดตามตรวจสอบวัตถุอวกาศ ซึ่งทั้งหมดนะครับ สามารถพัฒนาได้โดยที่ไม่ต้องรอโครงสร้างพื้นฐานใน EECI ให้เสร็จทั้งระบบ และสามารถเห็นผลในระยะเวลา 2-5 ปี รูปแบบที่ 2 นะครับ จะเป็นการวิจัยขั้นแนวหน้าหรือว่า Frontier Research ซึ่งสำหรับการทำวิจัย Frontier Research ของ Space Innopolis จะมีการเปิดโอกาสให้ประเทศไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีเฉพาะทางด้านการบินและอวกาศขั้นสูง เช่น แพลตฟอร์มอากาศยานไร้คนขับเพดานบินสูง เพื่อใช้ทดแทนดาวเทียม และการวิจัยพัฒนาระบบนำส่งรองรับการส่งดาวเทียมน้ำหนักเบาเข้าสู่วงโคจร ซึ่งเทคโนโลยีทั้งหมดดังกล่าวล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการพัฒนาของโลกในอนาคต ซึ่งรูปแบบงานวิจัยทั้งสองส่วนนี้นะครับจะตั้งอยู่ในพื้นที่วังจันทร์วัลเลย์เพื่อให้เกิดการแบ่งปันเทคโนโลยีและองค์ความรู้เกี่ยวกับทีมพัฒนา รวมถึงหน่วยงานวิจัยในพื้นที่อื่นๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีเฉพาะด้านที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ โดยในอนาคตนะครับ Space Innopolis มีแผนที่จะร่วมมือกับ Aripolis ซึ่งจะเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับเมืองนวัตกรรมระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงของอุตสาหกรรมการบินและอวกาศแบบองค์รวม โดยโครงการจะมีแผนการรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมการบิน ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับประกอบด้วย โครงสร้างพื้นฐานศูนย์ทดสอบประกอบดาวเทียมและการทดสอบอากาศยานมาตรฐานนานาชาติของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โครงการนิคมอากาศยานแอโรโทโพลิสบริเวณท่าอากาศยานอุตภเปาจังหวัดระยอง เพื่อเป็นฐานซ่อมบำรุงอากาศยานและผลิตชิ้นส่วนอวกาศ โครงการต่อไปนะครับเป็นโครงการสร้างศูนย์การเรียนรู้ด้านธุรกิจการบินของสถาบันการบินพลเรือนกรุงเทพ เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการบินรวมทั้งตลาดในประเทศ โครงการต่อไปครับ โครงการสร้างศูนย์การเรียนด้านการบินและอวกาศในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย ในส่วนของ EECI นะครับ มีแผนในการจะนำเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการบินและอวกาศเข้ามาใช้ในโครงการ และได้มีการเริ่มลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอาทิเช่น เทคโนโลยีวิศวกรรมการประกอบชิ้นส่วนอวกาศ วิศวกรรมการออกแบบอากาศยานไร้คนขับและอวกาศยาน เทคโนโลยี AI เพื่อการบินและอวกาศ เทคโนโลยีการประยุกต์ใช้งานข้อมูลดาวเทียมแบบแม่นยำ การทดสอบการใช้งานอากาศยานไร้คนขับในสภาวะจริง การทดสอบและออกใบรับรอง แล้วก็รวมถึงศูนย์ซ่อมบำรุงอีกด้วยสำหรับวังจันทร์วัลเลย์นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 3,500 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ของปตท.นะครับ ณ ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ทั้งนี้นะครับ ทางปตท.ได้รับความไว้วางใจจากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยเข้าร่วมเป็นพันธมิตรหลักกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า สวทช.ในการวางแผนพัฒนาและบริหารพื้นที่วังจันทร์วัลเลย์ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งสำคัญของเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EECI เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมในทุกภาคส่วนของประเทศนะครับ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามนโยบายประเทศไทย 4.0 ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ